สวัสดีครับ
เอ้ยมันติดปะวะอ๋อเออติดแล้วติดแล้วอ่ะติดแล้วติดแล้ว
ฮะ โอ้ครับสวัสดีครับพบกับผมในรายการการเน็ต Channel นะครับ วันนี้มาแปลก
เน็ต
ลืมเอาหน้ากากมา ณตอนนี้ก็อยู่ที่
เรียน
โรงเรียนครับผม โอ้ งั้นดูบนกระดานเนี่ยครับ
โคตรเยอะเลย
วันที่30แล้วครับผม
ใครมัน ไม่รู้
ก็ไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานแล้วครับผม
นี่มันเดือน12ไหมเหรอ
เออไง
ใครมันเขียนอ๋อเออแล้วก็เห็นเดือน11
โอเค วันนี้มาทัวร์ห้องกันดีกว่า
ก็แค่นี้เลยครับ
อ่ะ ทัวร์อาคารกันดีกว่าครับผม อ่ะเร็วมาเร็ว
เรามาโลกกัน
คนนี้คุณลุงซันต้า โอ้ซันต้า
ชีวิต
ซันต้าซันต้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
รายการทำหมด
อ้าวเห็นหน้าแล้ว ชัดแจ๋วเห็นชัดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเอาลงก่อน อ่ะถ่ายเท้าไปก่อน
โอเค มาแล้วครับ
ตะเกียเห็นชัดเลยอ่ะ
โอเคนั่นโต๊ะปิงปองนะครับผม
เดี๋ยว แกเข้าไปเอาแกใช้โปรแกรมตัดต่อเป็นไหมล่ะ
ใช้เป็นอยู่
เออแล้วค่อยไปตัดตอนนี้แล้วกัน นะ
โอเคตรงนั้นก็เป็นโต๊ะปิงปอง นั่น โต๊ะปิงปองไหลอันเลย โอเค ไปทัวร์ไหนต่อดีอ่ะ
ไหนอะ เท่วะ โคตรเท่
มันก็ นั่นห้องพยาบาลนะครับ
ไหนวะ แสง
โอ้เปิดหน้าอีกแล้ว
โอ้ยดีนะที่ถ่ายตรงนู้นน้อยอยู่
โอ้
จะไปไหนต่อ
ไม่รู้ดิ
โอ้ยน้ำอย่างเยอะเลย
นี่ก็ ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เดี๋ยวจะมีช่วงใหม่แล้ว ช่วง
ยังไม่ได้ไปดูหน้าห้องเลย
ทัวร์พิสดาร เดี๋ยวก็จะมีช่วงใหม่แล้ว มาแล้วมา
เอาพิธีกรนำไปดิ อุ้ยเกือบเห็นหน้าเลยเมื่อกี้
ครับ
อ่ะคุณจัดให้เรียบร้อยจัดให้เรียบร้อยจัดน้ำให้เรียบร้อย
โอเคครับผม
เกา
แป๊บนึงครับ ได้ครับ
โอเค
ไม่มีหน้ากากใส่ลืมเมื่อวานตากล้องไม่มีหน้ากากใส่อยู่คนเดียว หันไปดูตากล้องดิ คุณหันไปดูตากล้องเลยครับ มาเร็วแม่งมีหน้ากากใส่คนเดียวครับ
เฮ้ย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 ปิดหน้าปิดหน้าสิดิ
แล้วก็ไอ้นี่ก็เพื่อนผมเนี่ยพิธีกรรายการ
แขกไม่ได้รับเชิญนะปิดหน้าดิ รับเปิดโอ้เห็นเต็มเต็ม
น้ำยังไม่เคยมา
นะ อย่างของไอ้แทน เดี๋ยวถ่ายรายการอยู่
โอเค
ก็3 นาทีแล้วคลิป
ก็ไม่รู้จะเดินไปไหนแล้วนะ
ก็ไม่รู้จะเดินไปไหน
ไอตัวโม่กันครับ
แล้วไม่รู้จะทำยังไง
เฮ้ย
คุณช่วยถือหน่อยครับ คุณผมจะไปทำธุระแหละ
โอเคครับ
ธุระของผมคือปัสสาวะครับ
โอเคครับตากล้องเขาไปฉี่มาครับ
พบกับรายการไอตัวโม่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะ
ทัวร์ห้องน้ำทัวร์ห้องน้ำทัวร์ห้องน้ำ
นี่คือไอรายการตัวโม่หามตัวครับ
ไปทัวร์ในห้องน้ำเร็ว
รายการกันในชแนลพาทัวร์ครับผม
ในห้องน้ำไป
เจชอบมาทัวร์
เดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำกันนะแป๊บตัดแป๊บนึงนะครับ